大家好 สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนภาษาจีนกับ WangLaoshi กันค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องสระผสมกันค่ะ สระผสมเราจะแบ่งออกเป็น สอง คลิปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนสระผสมของสระ R O E กันก่อนนะคะ同学们准备好了吗ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าสระผสมมีทั้งหมดกี่ตัว สระผสมมีทั้งหมด สามสิบ ตัว ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนสระผสม สิบ ตัวกันก่อนค่ะ ตัวที่หนึ่งก็เหล่าชื่อตู I I ตัวที่สองก็เหล่าชื่อตู เอา เอา ตัวที่สามก็เหล่าชื่อตู อาน อาน ตัวที่สี่ก็เหล่าชื่อตู อัง อัง非常好เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ อี้ฉีตูอ่านพร้อมกันนะคะ I เอา อาน อัง ตัวที่ห้าก็เหล่าชื่อตู โอ โอ ตัวที่หกก็เหล่าชื่อตู อง อง เรามาทบทวนกันค่ะ อี้ฉีตูอ่านพร้อมกันนะคะ โอ อง ตัวที่เจ็ดก็เหล่าชื่อตู เอย เอย ตัวที่แปดก็เหล่าชื่อตู เออ เออ ตัวที่เก้าก็หล่อชื่อตูเอินเอิน ตัวที่สิบก็หล่อชื่อตูเอิงเอิง非常好ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ อี้ฉีตูอ่านพร้อมกัน เอย เออ เอิน เอิง หลังจากเรียนเสร็จนะคะ WangLaoshi ก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆได้ลองทำกันดูค่ะ โดยแบบฝึกหัดของเรานะคะจะแบ่งออกเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่งให้เด็กๆนำสระผสมที่เราเรียนวันนี้สิบตัวนะคะ ไปเติมให้ตรงกับคำอ่านที่เราชื่อกำหนดให้ ส่วนตอนที่สองจะเป็นการเขียนตามคำบอก เราซื้อจะพูดคำศัพท์ออกมาให้เด็กๆเขียนออกมาเป็นพินอินตามที่เราได้ยิน มีทั้งหมดสิบข้อ เพื่อเป็นการฝึกทบทวนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องพยัญชนะสระเดี่ยว แล้วก็สัปดาห์นี้ที่เราเรียนเพิ่มก็คือสระผสมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ทิ้งสี่เขียนตามคำบอก ข้อที่หนึ่ง เมิน เมิน ข้อที่สอง เฮย เฮย ข้อที่สาม ลาง ลาง ข้อที่สี่ ชาว ชาว ข้อที่ห้า เซิน เซิน ข้อที่หก ฟาน ฟาน ข้อที่เจ็ด คง คง ข้อที่แปด เกิน เกิน ข้อที่เก้า ปาย ปาย ข้อที่สิบ โจ โจ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งเหล่าซื้อด้วยนะคะ แล้วก็งานสัปดาห์ที่แล้วใครที่ยังไม่ทำอย่าลืมทำส่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนสระผสมในวันนี้หวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนกันนะคะ และอย่าลืมงดไปพื้นที่เสี่ยงหมั่นล้างมือและสวมหน้ากากอนามัย แล้วพบกันใหม่ค่ะ ใจเจียน